นี่นะคะ ตลาดตาคลีคือมันจะคึกคืนมากๆเลยนะในช่วงสายๆมีของขายเยอะแยะเลยมะม่วง ตลาดเช้า จะมีอยู่ช่วงแค่ประมาณ แปดเก้าโมงก็ตลาดวายแล้วนะ นี่เราก็มาถึง ตลาดเช้าแล้วนะคะตลาดรถไฟ ตลาดวงเวียน ของอำเภอตาคลีนะหลังจากที่YainooAKไปเดินมา จริงๆอะมาถึงตั้งแต่ครึ่งชั่วโมงก่อนนี้แล้วนะแล้วก็ พอดีรีบไปช่วยเขาขายแกง ตอนนี้ตักตักใส่ถุงเอาไว้บ้าง ก็เลย มาจับกล้องได้นะคะนี่คือร้านที่YainooAKมาช่วยนะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นร้านขนมครก ขนมครกนี่อร่อยมากนะหวานมัน ลูกค้าเข้าคิวคิวรอนะแล้วก็นี้เป็นหมูปิ้ง หมูปิ้งไก่ปิ้งอันนี้เป็นแผนกของเอ่อแซนด์วิชนะคะ นี่แกงที่YainooAKตักขาย แล้วก็มี แกงอันนู้นก็เป็นร้าน ร้านอ้อย อ้อยอร่อยกว่านะคะ อันนี้เป็นวุ้น วุ้นอบควันวุ้นกะทินะคะ อบเทียน ของร้าน
สุกัลยาค่ะ
คุณสุกัญญาจ้ะ มีทั้งสิบบาทและยี่สิบบาทนะคะหวานมันกลมกล่อม ยังไม่แจ้งนะถ้าสว่างมาคนก็จะเยอะหน่อย
ไอ้ขนมเนี่ยค่ะ
ฮะ
กล่องอะไรน่ารักแพงมากตัวเนี้ยน่าจะแพง
หมื่นกว่าบาท
น่ารักอัจฉริยะจริงๆ
อันนี้เป็น แกงเจ๊อ้อยนะคะ ร้านแกงอ้อยอร่อยกว่านะคะกับข้าวถุงละยี่สิบ ก็จะมีขนมเอาไว้ใส่บาตรด้วยนะคะ แล้วก็ กับข้าวเยอะแยะเลย มีกับข้าวมากมายหลายอย่าง ทุกอย่างพร้อมที่จะ ใส่บาตรนะคะ
เงินแล้วนะคะ
นี่นะคะแกงหลากหลายน่าทานมากๆเลย มีเยอะแยะหลายอย่าง สมกับชื่อนะคะ เจ๊อ้อยอร่อยกว่า เดี๋ยว จะเถิบไปข้างหลังนิดนึง โอเค ถ้าสายกว่านี้นะเข้าไม่ได้นะคะหน้าร้านจะแน่น คนจะแน่นมากเลยร้านนี้ขายดี กับข้าวเยอะแยะ แล้วก็เป็นเอ่อทำอาหารที่รสชาติถูกปากนะคะ ลูกๆหลานๆ นู่นเลยยาวไปนู่นเลยสิบอย่างยี่สิบอย่างอันนี้ เจ๊อ้อยเขาขายตอนเย็นด้วยนะคะอยู่ที่ตลาดดวงนิมิตร เดี๋ยวเราไปดูทางแถบอื่นกัน
ร้อยหนึ่งพอดี ครับ ไปทำรองเท้าให้ผมเลยสิ
ทำอะไรนะ
รองเท้าอะ
รองเท้าเหรอ
ผมซ่อมรองเท้าอยู่อะ
โอ้มันยังมืดอยู่ต้องเปิดร้านก่อน
ใช่
เปิดร้านก่อน
เท้าหน่อยนะตามให้
ตักแกงทิ้งเอาไว้แล้วเดี๋ยวเรา จะไปเดินแวบสักหน่อยหนึ่ง อันนี้เป็นร้านน้องจูนนะคะ น้องจูนนี่จะขายเกี่ยวกับพวกโทรศัพท์ แล้วก็อันนี้เป็นขนม ที่เมื่อสมัยก่อนเนี้ย เอ่อขนมโบราณนะฮะสมัยก่อนนี้เราจะขายขนมตั้งติดกัน แล้วก็เอ่อพี่มดกับพี่เอ็มแล้วก็พี่จอนเนี่ยจะไปส่งขนมกับพี่แจ็คกับพี่จูนนะฮะอันนี้ก็คือน้องจูน นะ นี่เป็นร้านซาลาเปา ขนมจีบซาลาเปานะ ก็อยู่ตรงข้างหน้าวงเวียนเลยนะคะเพื่อนๆถ้าพูดถึงว่าใครผ่านมาแถวนี้นะคะแวะทักทายได้บอกว่าเป็น เอฟ ซี ของเจหนูนะ อ่าน้องจูนอาจจะให้แถมให้หรืออะไรยังไง <laughs> แถมเปล่า เออแม่ค้าใจดี เห็นกันมาตั้งแต่เด็กๆนะคะ น้องแจ็คกับน้องจูน เออตั้งแต่ตั้งแต่พี่เอ็มอยู่อนุบาลน่ะนะรู้จักกันมาสนิทกันมาแล้วก็แม่ของพี่จูนนี่แหละที่ YainooAK พูดในคลิปว่าชื่อพี่พันธุ์แล้วตอนที่ YainooAK ไปอเมริกาครั้งแรกเลยเนี่ยพี่พันธุ์ให้ข้าวไปข้าวหอมมะลิที่เขาปลูกเองนะก็ทำนาเองให้ YainooAK ไปห้าโล YainooAK บอกว่าไม่เอาไม่เอาพี่พันธุ์ก็เอาไปเถอะเอาไปเถอะอย่างน้อยๆเราก็มีข้าวหุงกินแล้วก็จริงๆนะ YainooAK ไปอยู่กันดารมากๆที่阿拉斯ก้าแล้วไม่มีข้าวหุงกินเนี่ยถ้าไม่ได้ข้าวที่พี่พันธุ์มานะแย่เลยนะก็ยังสำนึกในบุญคุณอยู่จนกระทั่งทุกวันนี้ เดี๋ยวเราไปเดินดูกันทางแถบนู้นวันนี้วันพระนะคะก็จะมีร้านดอกไม้ ดอกไม้ไม่ขายวันพระนี่เป็นแกงเป็นกับข้าวกล่องนะ YainooAK อาจจะมามืดไปนิดนึงนะกล่องละเท่าไหร่คะ
สิบบาทครับ
สิบบาทนะกล่องละสิบบาทเท่านั้นยังมีอยู่จริงนะคะกับข้าวอันนี้ขายพวกเด็กๆเนาะไปโรงเรียนไปทำงานกล่องละสิบบาทนะเพื่อนๆนะก็ถ้าใครผ่านมาแถวหน้าสถานีรถไฟก็อุดหนุนได้นะคะนี่อยู่ตรงสถานีรถไฟนี่เลยสถานีรถไฟบ้านตาคลีแม่ค้าผักนะแม่ค้าขายไข่มันมืดไปหน่อยนี่เดี๋ยวแจ้งกว่านี้เดี๋ยวหนูจะมาทำคลิปอีกรอบหนึ่งนะตอนนี้ยังเช้าอยู่ยังไม่เห็นว่าเขามีอะไรขายยังถ่ายไม่ถนัดไม่ชัดเจนนะพอถ้าสายกว่านี้เดี๋ยวก็จะไม่ว่างอีกนี่นะคะตรงนี้เป็นร้านข้าวต้มข้าวต้มข้าวต้มปลาเดี๋ยวสายๆจะออกมาก็ช่วงเช้าๆเนี่ยจะคึกคืนนิดนึงเพราะว่าพวกเด็กๆต้องไปโรงเรียนเด็กๆต้องไปโรงเรียนนะแล้วก็คนไปทำงานอะไรแบบนี้มันก็จะสะดวกนะเดี๋ยวสายๆรอให้ฟ้าแจ้งแล้วจะมาถ่ายอีกรอบหนึ่งถ่ายไหมคะข้าวต้มก่อนเพราะว่าถ้าสายกว่านี้แล้วเดี๋ยวเขายุ่งเขายุ่งแล้วเราจะเข้าไม่ถึงนะก็ข้าวต้มร้อนๆเลยนะคะก็มีเอ่อข้าวต้มปลาข้าวต้มหมูนะคะอันนี้เป็นพุงปลาหัวปลายายหนูก็ชอบกินอยู่พักหนึ่งนะมาซื้อทุกวันตอนนี้เริ่มเบื่อ <laughs> เริ่มเบื่อคนแก่นะเบื่ออาหารง่ายนะคะนี่ก็แม่ค้าน่ารักนะคะถ้าใครผ่านมาแถวสถานีรถไฟบ้านตาคลีนะคะก็แวะได้นะทานข้าวต้มร้อนๆกันร้านนี้นะอ่า
วันอาทิตย์เลยแหมไม่เห็นหน้ามาตั้งกี่ปีแล้วเนี่ย
สวัสดีค่ะพี่น้อยพี่น้อยนี่เอ่อ
สวัสดีจ้าหนู ที่ติดตามอยู่นะคะ
เมื่อสมัยก่อนนี้ พี่น้อยเขาก็แม่เขาเนาะป้าแก้วก็ขายของอยู่วงเวียน
<laughs>
เราอาชีพแม่ค้าด้วยกันนะเมื่อสมัยก่อนยายดูขายขนมอยู่ข้างบนนู้น
จ้า
วันนี้พี่น้อยมาขายทอดมัน ทอดมันปลาอะไรพี่
ทอดมันปลารวมค่ะ
อืมปลารวม
แล้วก็ทอดมันข้าวโพดค่ะ
อืม
โอ้เมื่อวานยังอยู่นู่นเลยอ่ะ แม่กองเลยอ่ะวันนี้กระโดดมานี่แล้ว
อ๋อเป็นคลิปเก่าพี่หนูเอามานั่งตัดต่อแล้วก็โพสต์ลงคลิปเก่า
อ๋อคลิปเก่าเหรออ๋อ อ๋อ เหรอ
นะเอฟ
เนี่ย
ซี
ติดตามอยู่นะเนี่ยพอเปิดเจอเป็นเธอนี่เป็นผู้หญิงที่เก่งที่สุดในโลกนะขอชมเลยเนี่ย ดูเธอตลอด ตลอดแทบจะ
เมื่อคืนดูเปล่า
ไม่ได้ดูลูกสาวดูเมื่อคืนขึ้นไลฟ์
เมื่อคืนขึ้นไลฟ์สด ขึ้นไลฟ์สดพูดเรื่องบนเตียงเมื่อคืนเนี้ย
ไอ้ หนู เดี๋ยวเดี๋ยวจะเล่าเดี๋ยวมานี้อันอันนั้นพูดไม่ได้มาใกล้ๆมาใกล้ๆสิไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงใจนี่
จริง อ้าว
หนู พี่ติดตามหนูตลอดบ้านใหม่บ้านเก่าบ้านลูกชายแล้วนะแต่พี่ไม่ชอบหยุดเทสเลยอะตอนสักขี้มูกอะพี่ปิดเลย <laughs> บอกขอสักขี้มูกหน่อยนะ แม่เธอตัวเองลืมแล้ว
เหรอมีเหรอวะเออ คงลืมละ
เนี่ย ทำไมเธอนี่ยอมรับว่า เขาเขาชมเชยกันเนี่ยโป้เดียวใช่ไหมพี่ให้สองโป้เลย สารพัดโอ้โหดิ้นรนเก่งจริงๆเธอเนี่ย
<laughs> อืม
เธอดิ้นรนแบบแบบ แบบชีวิตหาไม่อ่ะ
อืม
เล่าประสบการณ์นี่เป๊ะเป๊ะเป๊ะทุกเม็ดไม่มีที่ติ
เอฟซี ตัวจริง
เออไม่มีที่ติเลย
คนนี้ไม่ใช่ เอฟ ซี ที่แค่ติดตามทางวิดีโอนะ แต่เป็น แต่เป็นเพื่อนบ้าน
เป็น
เป็นแม่ค้าด้วยกันอยู่ในตลาดนะ
ใช่ แล้วรักกันกันจริงเนอะ
รู้ รู้ชีวิตยายหนูดี
ใช่โอ้เนี่ยถึงว่าหนูเนอะโอ้โหชีวิตเธอไปเล่าให้ใครฟังไม่มีใครก็เชื่อนะเนี่ย เนอะทรหดจริงๆ
เดี๋ยว ไอ้ไอ้
เออ
เบคาโจ๊กชื่ออะไรนะ
ไอ้นา นา บอกชีวิตไอ้นาก็
นี่
ดิ้นรนมาเยอะ
นี่ก็แม่ค้าขายขายมาด้วยกันเหมือนกัน อัดคลิปวิดีโอ
หนูปีนี้มากี่ปีเนี่ยเชื่อไหม
หนูมาได้ได้ปีหนึ่งเต็มเต็มละ
เออเห็นบอกมาบ้านก็โอ้โหเนาะทำเขาอย่างดีเลย
จ้ะ ได้ปีหนึ่งเต็มเต็ม
เนาะ
แล้วก็เดี๋ยวจะกลับไปขายบ้านที่นู่น
สมัยก่อนขายดีมากเลยนะ
เดี๋ยวดูกัน นะ สมัยก่อนขายดีมาก ขายอะไรมาก่อน
หนูขายกล้วยทอดขายอะไรต่ออะไรอะแม่
ยายหนูขายอะไร ยายหนูขายอะไร
ขายกล้วยทอด
ขายขนม
ขายขนมกล้วยทอด
ไม่ใช่กล้วยทอด
เม่าไม่ใช่เหรอ
กล้วยทอดนะพวกพี่พันธุ์ขาย
ข้าวเม่า
พี่พันธุ์ไอ้แจ็คไอ้จูน ขายกล้วย ขายข้าวเม่า ขายพวกนั้น
ไม่ใช่มาก่อนเนี้ย
หนูขายขนมขนมถ้วย ขายขนมน้ำ
อ้าวนมถ้วยเหรอ อ้าว
ขายขนมต้มถั่วแปบ
อ้าวแล้วขายกล้วยทอดขายอะไรเออ
จำกันไม่ได้แล้วขายติดกันกับเล็กยนต์ไง เล็กยนต์ขายโจ๊ก จำได้ปะ
เออ เออ
เออ
จำไม่ได้อ๋อทำไมจูนนั้นขายกล้วยทอดขาย
นี่เป็นวงเวียนนะพระสัง ร้านที่ยายหนูขายแกงอยู่มุมนู้นนะคะ
ไม่ใช่ธรรมดานะเนี่ยพี่หนูอะ
นะ
มหาเศรษฐีแล้วมหาเศรษฐีเมืองไทยเลยแหละ
อ๋อไม่หรอกครับ ผมดูเฉยๆ
ฮะพี่หนู
นะ
เป็นมหาเศรษฐีเมืองไทยเลยแหละ
โอ้ยไม่ถึงขนาดนั้นหรอกจ้า
นี่อะไรตับเหรอ
<laughs> มันก็สบายอ่ะ ก็สบาย
ก็พอมีพอกินไม่เดือดร้อน
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วแต่เขาเขาจะกินอะไรให้เขาซื้อเอา
จ้ะ
ตามใจเขา
ค่ะ
พอมีพอกินไม่เดือดร้อนไม่เหลือ
<laughs> ไม่เหลือ
เพราะว่าได้มาเท่าไหร่ก็ไปหมด
ได้ดีแล้วล่ะมีความสุข
แต่ว่าเราอยากได้อะไรเราก็ได้
เออดีแล้ว
ได้
แต่เราไม่ได้คนฟุ้งเฟ้อไง
ค่ะ
ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
เราแค่พอประมาณตัวเอง เรามีเท่านี้เราอยากได้เท่านี้ ไม่ใช่เรามีเท่านี้อยากได้เท่านู้นไม่เอาแบบนั้น
ค่ะเดี๋ยวเราอะไรนะอะไรทิพย์นะต้นไม้อ่ะอะไรพันทิพย์นะ
อ๋อชมพูพันทิพย์จ้ะ
โหชื่อจำยากยากอะแต่ชื่อชื่อเขาเพราะเพราะด้วยแหละ ชมพูพันทิพย์ ถ้าอยากออกเห็นดอกเขาจังเลย
ดูที่ละฐานมีไหมน่ะ
เขายังไม่ออกดอกเนาะ
ออกแล้วต้นหนึ่งสองต้นสองต้นสามต้น
หรอพี่
แต่มันยังปีแรกไง
พี่
มันจะออกน้อย
น้องกัญญาไม่เคยเห็นดอกเอ่อนี่ต้องถ่าย
ไปดูดิไปดู
ถ่ายรูปลงวิดีโอคอนเทนต์อะไรก็ทำมาให้อยากเห็น
ท้อง ท้องฟ้ามันยังครึ้มๆอยู่มันเลยไม่ชัด
อยากเห็นดอกชื่อเขาพออยู่แต่ไม่เคยเห็นจริงๆ
ไม่ชัด ถ้าแดดจัดๆก็จะชัดหน่อย
เพราะว่า
นี่ฟ้ามันครึ้ม
ต้นไม้มงคลเนาะชื่อไหมไงหรือหรือ
ไม่เขาว่าอะไรคุณหญิงพันทิพย์อะไรสักอย่างหนึ่งนี่แน่เป็นคนนำเข้า
โอ้โหไอหมาตัวนี้มันนอน รถจะเหยียบขานะโอ้ยมันก็ไม่หนีด้วย
นำเข้ามา
อ๋อเหรอคะ
เป็นคนนำเข้าเอามาปลูกในประเทศไทย
อ๋อเป็นเมืองไม้เมืองนอก
แล้วสีมันสีชมพูเขาก็เลยตั้งชื่อเป็นชมพูพันทิพย์
นี่นะคะ ตลาดตาคลีคือมันจะคึกคืนมากๆเลยนะในช่วงสายๆ มีของขายเยอะแยะเลยมะม่วง ตลาดเช้า จะมีอยู่ช่วงแค่ประมาณ แปดเก้าโมงก็ตลาดวายแล้วนะ อันนี้ก็เป็น คุณยายมีผักจากสวนมาเองนะคะ เอามาขาย ข้าวต้มมัดมัดละห้าบาท เท่านั้น ขายถูกมาก ขายไม่แพง เมื่อวานนี้ยายหนูก็ช่วยเหมา ช่วยเหมาผักไปแล้วก็ไปให้แม่ค้า แต่วันนี้ก็ยังไม่เห็นเขาทำอะไรเลยนะผักอะเหมาไปให้เขาก็ไปทิ้งเปล่าไม่รู้ ข้าวต้มปลา ข้าวต้มปลา ข้าวต้มหมู นี่ปลาดุกย่างมีอยู่เจ้าเดียวตลาดเช้า ก็ขาประจำเยายหนูซื้อประจำเลยปลาดุกตัวใหญ่ แล้วเราก็ซื้อน้ำปลาหวานเข้าไปแต่ว่าสะเดาของเรามีเอง นะ คนนี้คนนี้ชื่อชื่อตาศักดิ์ <laughs> ไม่ยอมยิ้มเลยวะ มาแล้วมาแล้วทอดมันอร่อยอร่อยมาเช้านี้มาถ่ายยังมืดๆอยู่อ้าวพี่พายสวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
ไม่ได้ไปร้องเพลง
ไปนี่แต่เราเองไม่เจอกันนะพี่จะไปพฤหัสเสาร์
หนูหนูหนูไม่ค่อยได้ไป
เออ
อืม
อืม
ไม่ค่อยได้ไปไม่ค่อยจะดี
เออเอออยากฟังเพลงฝรั่ง
อ๋อ
จากคนเนี้ย
<laughs> แค่หนูหนูร้องเพลงฝรั่งดีเหรอ
โอ้โหดีมาก
อ๋อขอบคุณค่ะ
ร้องเมื่อไหร่ไปฟังมั่ง
บางทีเราก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองเหมือนกันคิดว่าร้องได้ดีแต่เพลงไทยไม่รู้ว่าร้องเพลงฝรั่งดี
ขึ้นไลฟ์ก็ ร้องโชว์
โอเคโอเคเดี๋ยวร้องเพลงฝรั่งโชว์
ไม่ได้ไลฟ์ทุกวันใช่ไหม
ตอนนี้ต้องขึ้นทุกวันแล้วเพราะว่าเราเสีย
หนูบ้านที่อเมริกาสวยว่ะนุก
เราเสียค่าแพลตฟอร์มไปแล้วไงเดือนหนึ่งเกือบเกือบสองพัน
เหรอ
เอ่อพันพัน พันห้าพันหก
ฮะ
เราก็ต้องขึ้นไลฟ์ให้ให้คุ้มอ่ะ
อ๋อ ฮะ ไอ้หนูไม่จากบ้านตาคีนี่ก็สวยบ้านเยอเมริกาก็สวยบริเวณบ้านชอบหลังบ้านมันเป็นสวนเนาะ
มันต้องเสียเงิน จ้ะ
แหม สาธิตกระทั่งปอกสับปะรดนะ กะเพราให้เนี่ยตอนลูกเอาของไป
<laughs>
ครับเอาไปให้ยี่สิบเลย
ลูกเก่งมาก จ้ะ
อะไรนะพี่น้อย
เก่งเนาะได้ได้ทั้งปลาร้าได้ทั้งอะไรหูได้ของแน่นเลย
เก่ง
เก่งมากกระเป๋าแค่นั้นอ่ะตอนลูกชายไปเอาของให้หนูไปอะเนาะ
หนูว่าเป็นคนที่ชอบขนขนของกิน
อืมกระเป๋าใหญ่อะโหสุดยอด
แล้วเรารู้ไงว่าอะไรเอาเข้าได้เอาเข้าไม่ได้
จ้ะ อันนี้ของลูกนะ สน ชื่ออะไรนะสนสน
เอาไว้ให้หนูถุงนึงพี่น้อยเดี๋ยวมา ทอดมันอร่อย แตงโมตอร์ปิโด มีชะอม อันนี้ แม่ค้าขายปลา คุณนายนิด เราก็เรียกเขาพี่เขาก็เรียกเราพี่ ต่างคนต่างเป็นพี่กัน อันนี้ขายปลาเค็ม สวัสดีคุณนายตุ๊
จ้าสวัสดีค่ะ เดินซื้อของ
จ้า
ลูกชายไปอ่ะ เขาบอกว่า
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะพี่หนู ทำคลิปเหรอคะ
อัดคลิปวันนี้ได้เลิกได้ยาม หลังจากที่เกียจมานาน
ทำอะไรอะถ่ายอะไร
ฮะ
ถ่ายที่ไหนอะ
ถ่ายคลิปเอาไปลงใน YouTube แม่ค้าขายไก่ อันนี้ก็แม่ค้าขายไก่สด เดี๋ยวหนูจะมาซื้อไก่สดที่ร้านนี้ประจำเพราะว่า เราไม่นิยม กินไก่แช่แข็ง นะบางทีอุณหภูมิมันไม่ได้เนาะไก่มันก็มีเขาเรียกว่าติดเชื้อแบคทีเรียอะไรแบบนี้แล้วมันไม่สดไม่สะอาดก็ จะมาซื้อตรงนี้นะซื้อร้านนี้ เป็น สะโพกติดน่องแล้วก็เอาไปเลาะเอากระดูกต้มให้หมาให้แมวไปแล้วก็เอาเนื้อทำกับข้าวให้สามีทาน สวัสดีค่ะพี่สม
สวัสดีค่ะ
นะพี่สมก็จะ พี่สมนี่ก็เป็นแม่ค้าตั้งแต่ขายของคู่กับยายหนูนะนะสมัยก่อนนู้น สามสิบกว่าปีสามสิบสี่สิบปีเราขายของเป็นแม่ค้าด้วยกันมา เขาก็ยังขายเหมือนเดิมนะยังขายเหมือนเดิมยังสุขภาพแข็งแรง
ก็ไม่หาแฟนฝรั่งให้สักคนหนึ่งอ่ะ
โอ้ย <laughs> เจอคำเจอคำถามแบบนี้ยายหนูไปไม่เป็นเลยนะ
ทำไมจะไลฟ์สดอะไรคะ
สวัสดีจ้า เดี๋ยวไปลงไปลงนู่นแหละลงทั้ง Facebook ทั้ง YouTube แหละ
ที่ไหนคะ
ฮะ ยิ้มสวยๆ
ถ้าตา ถ้าตาคลีคน
เดี๋ยวเดี๋ยวเผื่อฝรั่งปิ๊ง
นี่อะไรเนี่ย โอ้ยอยากปิ๊งจังเลยรุ่นเนี้ย น้ำพริกอะไรเนี่ย น้ำพริกตาแดงไม่เผ็ดไม่ใหญ่
มะม่วง มะม่วง
บาท
นี่
มะม่วงอ่ะพี่หนู
นี่ อันนี้ปลาต้มส้ม
อ่า
อาหารที่ไม่ค่อยมีใครทำ ปลาต้มส้มปลาต้มเค็ม
ปลาส้มส้มส้มเค็ม
อืม ต้มส้มต้มเค็ม เมื่อสมัยก่อนยายหนูก็จะขายข้าวเหนียวแบบนี้แหละเป็นกะละมังกะละมังแบบเนี้ยนะ
อ่า
เออเนี่ย ตอนนี้ ปล่อยให้เด็กรุ่นใหม่เขาขายกันไป
เท่าไหร่ครับ ยี่สิบบาทค่ะ
เขียวเสวยโลเท่าไหร่จ๊ะ
ยี่สิบบาท
สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบ
เลือกได้เลย อ่าสามสิบบาท
เดี๋ยว เมื่อสมัยก่อนเนี่ยจะตลาดเขียงหมูเนี่ยจะคึกคัก แต่ตอนนี้เบาบางลงเยอะ เพราะว่าคนไปนิยมซื้อของในห้างในร้านกันเนาะแต่ว่าตลาดสีเทพก็จะเติบโต ดีกว่าที่นี่แต่ยังว่าแหละตลาดเช้าเนี่ย มันจะมีอยู่แค่ช่วงเดียวมันไม่เหมือนสมัยก่อน สมัยก่อนนี้เขียงหมูเยอะเป็นสิบสิบเขียงเลยนะเดี๋ยวนี้ยุบลงไปเยอะเลย นะเมื่อสมัยก่อนYainooAKก็จะขายของอยู่ทางแถบนู้น เดี๋ยวซื้อ มะม่วงก่อนนะมะม่วงเขียวเสวยของโปรด ชอบเหลืองๆ
เหนื่อยสงสัยเหนื่อย ดันมึงมะแกแกไม่ได้พักผ่อน
มายืนรอนะแม่ค้าขายดีมากเลยออกไม่ทัน พี่น้อยก็ทำรสชาติดีทำกับข้าวเก่งทำกับข้าวอร่อย แล้วก็ปลามันเหนียว
ถูกหลักอนามัยด้วยแม่
จ้ะแล้วก็สะอาด นะ ขายดี
มา
คน
หกสิบแป๊บนึงป้าแจ้
คนเก่าคนแก่ที่ทำกับข้าวขายล้มหายตายจากไปเยอะแล้ว
จะได้เยอะ
เด็กๆรุ่นใหม่มารับมือก็จะเพี้ยนไปหน่อย ด้วยความทันสมัย
ๆถึงละสามสิบ จ้าคุณลุงทำเป็นชุดๆใช่ไหมสองชุดเนี่ยสามสิบ
ขายยังไงอ่ะ
สี่ชิ้นสิบ
สี่ชิ้นสิบ
คุณลุงกับแม่ อันนี้เดี๋ยวเจ้านั้น แป๊บนึงนะคะเอาตรงนี้ ขอบคุณมากคุณลุง
พี่น้อยของหนูไม่ต้องเอาน้ำจิ้ม
จ้า อ่าได้นะคุณจ้า ซี่ก่อน
ออกไม่ทันเลย อยู่ตรง สถานีรถไฟนี่เลยนะร้านพี่น้อย
หนูปีนี้มาสามปีเหรอ
นี่ หนูคงจะอยู่ยาวแล้วแหละพี่
เหรอ
เพราะว่าแฟนหนูเขาชอบที่นี่
ก็ใช่อะสิ
เขาชอบบ้านชอบอะไรหลายๆอย่าง
บ้านตาคีเสร็จเรียบร้อยโหแล้วสระหน้าบ้านยังอยู่ไหม
อยู่แต่ข้างบ้านหนูกบละกบไปเมื่อเนี่ย
โหเฉพาะ
กบไปเมื่อธันวาเนี่ย
เฉพาะรั้วก็จะพระคุณเอ้ย
ขนาดเอารั้วสังกะสีเก่ามาทำนะยังหมดเป็นแสนๆน่ะ
ใช่ใช่ของมันแพง
ของแพง
ชอบในครัวแก
ในครัวนี่สไตล์อเมริกัน
อืม ตรงนี้กระจุก